นี้ค่ะขอเอาใจแฟนๆบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยเลขเด็ดแบบจุกๆจากแม่นกน้อยอุไรพรนี่คุณผู้ชมบอกเลยนะว่าปกติเนี่ยแม่นกน้อยเนี่ยนะเขาไม่ค่อยให้เลขใคร
ใช่
แต่ถ้าให้ทีก็คือปังไม่หยุดจริงๆคุณผู้ชมค่ะคือต้องบอกว่าทำเอาเหล่าแฟนคลับเนี่ยหาปากกาหากระดาษมาจดกันยกใหญ่คือนานๆทีนักร้องลูกทุ่งหมอลำแม่นกน้อยอุไรพรเขาจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเลขมาฝาก
อ้าว อืม
อืม
แฟนๆเนาะ
อืม
และว่าไม่ได้นะจ๊ะทุกคอนเทนต์อย่างที่ดิฉันได้บอกไปเลยว่าที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเลขของแม่นกน้อย
ค่ะ
มักจะให้โชคกับแฟนคลับตลอด
เอออันนี้ก็จริงนะ
ใช่ล่าสุดค่ะแม่นกน้อยโพสต์คลิปลงโซเชียลคลิปนี้คุณผู้ชมน้องหมาเนี่ยที่อยู่ตรงมุมรถเห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
ดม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 อยู่สักพักหนึ่งคุณผู้ชมไปฉี่หน้ารถคันนี้เห็นไหมง้าง
อ้าว
อ๋อ
ขาฉี่เลยโอ้แล้วแบบเนี้ยจะไม่ให้เราโฟกัสป้ายทะเบียนรถได้ยังไงเมื่อกี้เห็นแวบๆใช่ไหม
เออ
มาให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ขอขวดดอเด็กเจ็ดหกหกสี่
อ
อ
เลขืเบิ้
ม
ืม
ลหกหก
นี่ไงเจ็ดหกหกสี่ก็คือหมาฉี่เออหกสี่หมาฉี่เออเนี่ยไง
เออม้ามีสี่ขา
จริงเปล่าอะ
คิดอะไรอยู่อ่ะคิดอะไรอยู่
ใช่หรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวนี้เราฝากความหวังไว้กับน้องหมาแล้วใช่ไหมชีวิตช่วงเนี้ยเออ
ค่ะเออ
เฮ้ยแต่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 คนส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเวลาน้องหมาไปฉี่ที่รถคันโน้นคันนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาให้โชคให้ลาภหรือเปล่า
ค่ะ อ่า
ค่ะ
แล้วเลขหกหกอ่ะเป็นเป็นเลขเบิ้ลเมื่อวานนี้เราอ่านข่าวพี่ใจแอนพี่ใจแอนก็ให้เลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ด
อ๋อ
อ้
อุ๊ย
อ่าห
าว
จำดีนะเนี่ยเออ
กหกเจ็ดเจ็ด ถ้าพรุ่งนี้มีอีกก็แปดแปดอ้าว
เออ <laughs>
ไม่มีที่สิ้นสุดแบบ infinity ไปเลยคุณผู้ชมค่ะอ่ะด้านนักร้องสาวมะปรางสุนทรีตามที่เคยนำเสนอข่าวไปนะคะว่าตัวเธอเองเนี่ยเชื่อว่าเป็น
เออ
อุ๊ยสวยจังเลย
ลูกเป็นหลานของพญานาคเพราะฉะนั้นพอถึงวันคล้ายวันเกิดของตัวเองเมื่อวันก่อนสิบมิถุนายนก็เลยขอตั้งโต๊ะบูชาถวายของมงคลให้กับพ่อปู่ศรีสุโธที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดหรือว่าคำชะโนดสองใกล้ๆนี้เองนะคะที่จังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
จ้ะ
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของตัวเองสวยจังเลยเนาะ
อืม
โดยเจ้าตัวเนี่ยมาในชุดไทยสวยงามนะคะในการมาทำบุญซึ่งก็บอกว่าตั้งใจที่จะมาถวายของมงคลให้กับพ่อปู่เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนอกจากนี้ค่ะน้องเนี่ยยังได้จุดธูปตัวเลขเพื่อขอโชคขอลาภจากพ่อปู่อีกด้วย
อืม
ซึ่งเลขที่ได้ก็คืออย่ามองแต่ความสวยนะให้มองตัวเลขด้วยเลข
อืม
ค่ะ
อะไรจ๊ะ
สี่หกหกอุ๊ยตายแล้ว
สี่หกหกอุ๊ย
เห็นไหมฉัน
พลอย
อุ๊ย
อ๋อ
บอกแล้วว่ามันวนไปวนมาเมื่อกี้นี้ที่น้องหมาฉี่อยู่หน้ารถเจ็ดหกหกสี่
อ๋อ อ๋ออันนี้สี่หกหก
เออ
อ่าใช่ค่ะ
อื ม
บันเทิงไทยรัฐก็ขอ happy birthday ด้วยแต่ยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมไปดูขันน้ำมนต์
อืม
อืม
คืออยากให้ดูแล้วก็ช่วยกันพินิจพิเคราะห์สิว่าในขันน้ำมนต์นี้
ค่ะ
โอ้โฮ
อืม
เนี่ยมันมีเลขอะไรบ้าง
สี่หกหก
ยัง ไม่ใช่
<laughs> คิดว่ามาอีก
โอ้โฮ แป๊บหนึ่ง
คุณก็จะตาดีเกิน
คิดว่ามันเลขเดิมเออ
ดิฉันเห็นเลขเจ็ด
ดูก่อน
อ่ะ
ตรงกลางด้านบนเห็นไหมเลขเจ็ดอ่า
อา เออ
แต่เลขอื่นมองไม่เห็นละ
ถ้าให้พูดตรงนะ
อ่า
ไม่เห็นสักเลขเลย
นี่เห็นมันต้อง
<laughs>
ดูยังไง
ใช้แบบ การพินิจพิเคราะห์คุณไม่เห็นเพราะคุณสายตาสั้นไง
อ่า
ข้างหน้าศูนย์เปล่าศูนย์เปล่าไปกลมๆป่ะ
อันเนี้ย เนี่ยข้างในเขาเปิดให้ดูกันชัดๆเลยเลขเจ็ดอ่าเลขศูนย์ด้านด้านซ้ายเป็นเลขศูนย์หรือเปล่า
เออ ค่ะ
อ่า
แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนด้วยนะ
ค่ะ
เออนะคะ
คะเอาเป็นว่าเราเอามาฝากตาดีได้ตาร้ายอาจจะเสียเพราะฉะนั้นซื้อกันแบบหอมปากหอม
นี่ อ่า
ถ้าสายตาสั้นก็มองไม่ค่อยเห็นเลยนะ
คอ
ไม่เห็นอะไรเลยเชอรี่มองไม่เห็นเลย
เออนะคะ
เออน่าเอ็นดู
เออ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะจากแต่งตัวสวยๆเข้าวัดเพราะว่าอะไรเทวดาเขาจะได้เห็นได้บุญ
อ่าใช่ค่ะ
ไปที่หนุ่มหล่อๆกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะไปเข้าวัดทำบุญพร้อมส่องตัวเลขกับนักแสดงหนุ่มไนกี้นิธิดลกันดีกว่า
อืม
เมื่อวานนี้เดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณปู่รุ่งเรืองและปู่ร่ำรวยโอ้โหชื่อเป็นมงคล
ค่ะ
ไนกี้เขาเชื่อมากนะเรื่องเนี้ย
มากๆเลย เนาะ
ค่ะ
รวมไปถึงตั้งใจไปกราบหลวงพ่อช้างด้วยที่วัดจุกเชยจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวค่ะเป็นอีกหนึ่งลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อช้างอีกคนเลยก็ว่าได้โดยหนุ่มไนกี้ค่ะบอกว่าหากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบางเนอพี่เนอ
บางนะพี่นะ
อ่าแม่พึ่งแม่พึ่งมาอีกแล้ว
เออ ล้อเล่นล้อเล่น
อินกับเพลงแม่พึ่งนะช่วงนี้เราอ่ะ
เขาบอกว่า ไนกี้บอกว่าหากมีเวลาโดยเฉพาะว่าช่วงวันหยุดเจ้าตัวต้องเดินทางมานอนค้างที่วัดอยู่เป็นประจำเ
อ่
อืม
พราะว่ารู้สึกว่าทุกครั้งเนี่ยมากราบขอพรท้าวเวสสุวรรณขอหลวงพ่อช้างเนี่ยกลับไปนะตัวเองเนี่ยจะได้รับข่าวดีอยู่เป็นประจำและครั้งนี้ค่ะก็กราบขอบคุณท่านเพราะว่าเพิ่งเข้าได้รับข่าวดีเรื่องละครอ้าวละครเข้านี่
า อืม อ่า อื ม
ที่สำคัญไปขอโชคขอลาภปู่ฤาษีนารอดมาฝากด้วยสาธุเด้อไปฟังเสียงค่ะ
ต้องบอกเลยว่าผมมาไหว้ปู่ประจำนะครับ มากราบไหว้ปู่ท้าวเวสนะครับ ปู่รุ่งเรืองแล้วก็ปู่ร่ำรวยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราประสบความสำเร็จจากที่นี่หลายเรื่องมากครับ ไม่รู้นะเป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะที่ที่เรารู้สึกว่าเวลาเรามาขอทุกครั้งเนี่ยเราก็สำเร็จทุกครั้งครับ วันนี้นะครับผมก็มากราบพ่อปู่ฤาษีนารอดนะครับ แต่วันนี้ผมจะมอบโชคให้กับทุกคนนะครับ เลขอะไรครับ ดูนะครับ ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ
ฮันแน่
โอ้แม่เจ้าอืมคุณพระตกข่าวแบบ
เอาอีกแล้ว
โห
นี้เลย
แบบฉาดใหญ่เลยนะ
เออ
คุณพลอยเมื่อกี้ให้โชคนะเลขเจ็ดเมื่อกี้ไนกี้หนึ่งเจ็ดอุ้ย
เออ เออ
อ่า
มีเลขเจ็ดเหมือนกัน
นี่ไม่อยากจะบอกตรงกับเลขวันเกิดเชอรี่แล้ว
ทำไม หนึ่ง
อ่า
เชอรี่ตามทุกงวดเลยนะหนึ่งเจ็ดเนี่ยว
โอ้โห
ิ
เอาล่ะ
ขนลุก
และที่สำคัญก็คือไนกี้เนี่ยเขาเป็นลูกบุญธรรมของหลวงพ่อช้าง
ค่ะ อืม
อ๋อ
เขาไปบ่อยแล้วก็มักจะได้โชคได้ลาภเนี่ยงานละครก็
ค่ะ
อืม
มีไม่เว้นเลยเห็นไหม
ไนกี้อ่ะไม่กลับบ้านไม่แปลกพี่ใจแอนกลับบ้านบางอย่าง
อ่ะ <laughs> อยู่แต่วัด
นั่นดิ อยู่แต่วัดอย่างเดียวเลยอ่ะ
อยู่แต่วัดเออ